สวัสดีค่ะ กรี๊ดสนั่นลั่นสนามฟุตบอล เมื่อแฟนคลับอินเตอร์เจอ LISA ที่สนามปาร์คเดอแพลงของปารีสแซงต์แชร์แมง ที่งานนี้ LISA ไปดูการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดย LISA กำลัง enjoy สนุกสนานอยู่กับการชมฟุตบอล ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงและนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งคาดว่าจาก react ของ LISA ในการชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ ต้องสนุกมากแน่ๆ เพราะคงลุ้นแบบสุดตัว งานนี้แอดไม่รู้ว่า LISA เชียร์ทีมไหนนะคะเพื่อนๆ แต่อยู่ปารีสแบบนี้ทั้งที แอดขอเดาว่าต้องเป็นทีมปารีสแซงต์แชร์แมงแน่ๆ โดยผลการแข่งขันปรากฏว่านิวคาสเซิลบุกมาเสมอปารีสแซงต์แชร์แมงไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยนิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นเหมือนว่านิวคาสเซิลจะชนะแน่ๆ แต่แต่แต่เอ็มบัปเป้ของปารีสแซงต์แชร์แมงยิงจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ พาปารีสแซงต์แชร์แมงตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง งานนี้ดูจากภาพที่ปาปารัสซี่แอบถ่าย LISA มา ก็น่าจะรู้ว่าเธอลุ้นแบบสุดๆ และ enjoy กับการดูฟุตบอลแมตช์นี้มากๆ และใดๆคือสิ่งที่เป็นฝันร้ายของเหล่า shipper นั่นก็คือเมื่อปาปารัสซี่ได้เก็บภาพของคุณเฟเดริกอาโนที่เข้าชมฟุตบอลแมตช์เดียวกันกับ LISA ซึ่งอาจต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าคุณเฟรดี้เนี่ยนั่งชมฟุตบอลอยู่ใกล้กันกับคุณอองตวนอาโน พี่ชายของเขานะคะเพื่อนๆ ส่วน LISA เนี่ยนั่งอยู่ติดกับเพื่อนของเธอ ในขณะที่งานนี้แฟนๆที่ลุ้นและเชียร์ LISA และคุณเฟเดริกก็ต่างปลื้มปริ่มไปตามๆกัน ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่าดีใจที่ได้เห็น LISA มีความสุข enjoy สนุกสนาน เธอ relax ผ่อนคลายทุกครั้งเมื่ออยู่ปารีส ในขณะที่ชาวเน็ตบางคนบอกว่าที่เจอ LISA และคุณเฟเดริกที่เดียวกันเป็นความบังเอิญ แต่แต่แต่บังเอิญที่ทั้งสองคนใจตรงกัน อยากชมฟุตบอลในครั้งนี้ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้มีข่าวลือว่า LISA อาจจะบินมาที่ประเทศไทย เพื่อร่วมงานอีเวนต์ของ Bvlgari ที่สยามพารากอนในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจในหมู่แฟนๆ เพราะแฟนๆอยากให้ LISA ได้ร่วมงานอีเวนต์ของ Bvlgari ในประเทศไทยสักครั้ง แล้วครั้งนี้ที่สยามพารากอนเนี่ยเขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมาก มีเหมือนซุ้มประตู Bvlgari ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าข่าวลือนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ เพราะล่าสุด LISA ยังดูการแข่งขันฟุตบอลกับคุณเฟรดดี้อยู่ที่ปารีสเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าข่าวลือว่า LISA จะมางานอีเวนต์ของ Bvlgari จะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์มากมายขนาดไหน โดยก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันก่อน แฟนๆ ได้เห็นลิซ่าในลุคเจ้าหญิงสุดสง่างาม กับงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิงแฮม ซึ่งกลายเป็นกระแสทั่วโลกที่มีการพูดถึงการแต่งกายของลิซ่าที่สมบูรณ์แบบที่สุด นอกจากจะถูกต้องตามหลักสากลของการเข้าร่วมงานในพระราชวังแล้ว ความสง่างามของลิซ่ายังถูกพูดถึงอย่างมากมายกับทุกท่วงท่าอิริยาบถที่เธออยู่ภายในงานเลี้ยงอาหารค่ำ แฟนๆทั่วโลกต่างชื่นชมเวลาที่ลิซ่าใส่ชุดราตรียาว ซึ่งก็ทำให้แฟนๆต่างคาดหวัง อยากให้ลิซ่ามางานอีเวนต์ของบุลการีที่สยามพารากอนในครั้งนี้ เนื่องจากเชื่อว่าถ้าลิซ่ามาร่วมงานอีเวนต์จริงๆ บุลการีจะต้องเนรมิตลุคที่สง่างามประดุจเจ้าหญิงให้ลิซ่าอีกเช่นเคย ซึ่งงานนี้แฟนๆก็คงต้องรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าลิซ่าจะมาร่วมงานอีเวนต์ของบุลการีหรือไม่ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ